ไก่คอคนชอชิงยอผู้หญิงทอนางมุโทตอเต่านอหนูฟอฝา มอม้าวอแหวนหอหีบคอไข่คอระฆังชอช้างดอชฎาทอผู้เฒ่าทอถุงบอใบไม้พอพานยอยักษ์สอศาลาลอจุฬาคอขวดงองูซอโซ่ตอประตักนอเณรทอทหารปอปลาฟอฟันรอเรือสอฤๅษีออ่างคอควายจอจานชอกระชือทอฐานดอเด็กทอถุงพอผึ้งพอสำเภาลอลิงสอเสือฮอนกฮูก
ปรบมือให้ตัวเองค่ะ A แอ B บ
บีเบ
C ค
ซีเค
D ด
ดีเด
E A
อีเอเอ
F
F
G ก
จีเกเก
H
H
I E
I E
J J
J
K K
K
L
L
M
M
N
N
O R
O R
P P
P
Q
Q
R
R
S
S
T T
T
U R
U R
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z
ปรบมือให้ตัวเอง หนึ่งสองสาม
สระอา กา สระอิกะปิสระอีผีเสื้อสระอึหัวเราะฮือสระอือมือคนสระอุงูดุสระอูทูน่าสระเอเตะฟุตบอลสระเอเทเลสระแอะแพะตัวผู้สระแอแจกันสระอุโต๊ะอาหารสระโอแจ สระอเงาะอร่อยสระอ กอยะสระอวตีหัวสระอัวดอกบัวสระเอียรองเท้าเกี้ยสระเอียเสียใจสระเอือเอือเอือสระเอือเสือลายสระเออเลอะเทอะสระเออเธอกับฉันสระอำตำรวจสระไอไม้มาลายไถนาสระอายไม้ม้วนหัวใจสระเอาเตาไฟ ลือลือดู ลือลือสีเลอะเลอเลิกใช้แล้ว
ปรบมือให้ตัวเองสองหนึ่งสองสาม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24
แม่สาม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36
โอเค